โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อ่านะครับผมมาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็นะครับผมจะแต่งตัวไก่นะผมไปปักธงกันอีกแล้วนะครับผมในโหมดฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนั่นเองนะครับผมก็ขอฝากตัวด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าในโซนฟรีสไตล์นะครับผมตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้างวะอ๋อนี่นะผมจะเป็นกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะผมหลังห้องทำงานซานินะครับผมก็คือนะครับผมจะเป็นในส่วนของกิจกรรมนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นตลาดเหมือนเป็นตลาดแห่งความมืดนั่นเลยนะครับผมนะก็คือลดราคานั่นเองนะครับผมนี่ถ้าเราเลือกของเยอะมันก็จะลดเยอะนั่นเองนะครับผมดูดิสามชิ้นนี่เหลือแค่ห้าร้อยกว่านะครับผมทุกคนเลยนะครับผมใครที่ซื้อแล้วนะครับผมลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเติมนะครับผมเพื่อที่จะรับ diamond คืนนั่นเองนะครับผมนี่นะของขวัญจากซานต้านะครับผมทุกคนก็คือเติมเนี่ยผมสามร้อยเพชรก็จะได้ห้าสิบเติมหนึ่งร้อยเพชรก็จะได้กลับหนึ่งร้อยนะครับผมนี่ห้าร้อยก็ได้อีกห้าสิบนะครับผมแล้วก็เป็นกิจกรรมนะผมที่เล่น skin ปืนนะผมรับ skin ปืนแบบฟรีๆเลยสิบกล่องนะผมต่อหนึ่งวันนะก็คือสิบวันเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยกล่องเลยนะครับผมลุ้นรับ skin ปืนถาวรเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นกิจกรรม login กลางปีนะครับผมทุกคนก็คือจะได้กระเป๋านี้เลยนะผมถ้า login ครบนะครับผมนี่กระเป๋านักซุ่มยิงนะครับผมทุกคนก็คือจะเป็นกิจกรรมนี้ด้วยนะผมก็คือโทเค็นนี้เนี่ยสามารถไปสุ่มในกล่องได้นะผมที่ร้านค้านะผมกล่องละกี่ diamond เลยวะกี่ diamond แล้วผมจำไม่ได้นะผมเพื่อที่จะนำมาแลกของกับพวกนี้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าระเบิดอะไรพวกนี้นะครับผมทุกคนนะแล้วก็อาจจะมีกล่องอันนี้ด้วยนะครับผมนี่อันนี้เป็นกล่องนะครับผมเป็น Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมทุกคนเพื่อที่จะนำมาแลกเซ็ตพวกนี้เนาะก็กล่องละยี่สิบห้า diamond เท่านั้นเองนะครับผมทุกคนนี่ผมเป็นชุดแบบอายุโอเคอะไรแบบนี้นะผมเออเสื้อนี้เห็นไหมเออนะผมนำกลับมาหมดแล้วนะครับผมโอเคเนี่ยผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไป แต่งตัวไก่กันดีกว่านะครับผมเพื่อที่จะนำไปปักธงในโหมดฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เป็นแต่งตัวผู้หญิงมานะทุกคนก็แต่งประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็น่าจะเป็นแบบไก่พอสมควรทุกคนนะไม่แต่ว่าไม่ไก่เยอะนะแต่ว่าถ้าไก่เยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับผมก็จะแต่งประมาณนี้ไปก็แล้วกันนะครับผมจะเป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวจะลองไปย่อใส่ผู้ชายดูนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมดฟรีสไตล์กันเลยดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาในโหมดฟรีสไตล์แล้วนะทุกคนเฮ้ยมีคนเต้นอยู่ทุกคนลองย่อใส่เขาดูดิ ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยเขาย่อให้เลยว่ะ <laughs> แต่งตัวอย่างนี้ก็มีคนย่อให้เหมือนกันนั่นเนี่ยนะครับผมทุกคนเออเนี่ยผมก็ย่อให้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราลองไปย่อใส่อ่าคนนี้ดูดิ เฮ้ยเขามีเฮ้ยเขารักกันว่ะเขาให้หัวใจกันว่ะ นี่ย่อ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 โอ้โหเฮ้ยเธอ เฮ้ยนายสนใจเราหน่อยดีฮัลโหลดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวลองให้หัวใจเขาไปก่อนนะครับผมทุกคนดูดิเฮ้ยโดนเมิน อะไรวะนี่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 เขาให้หัวใจกันวะโอ้โหก็ยิงใส่เลยวะ เขายิงใส่เลยวะ <laughs> มีท่าหัวเราะไหมไม่ได้เอามานะครับผมทุกคนโอ้โหเขายิงใส่ผมเลยว่ะอะไรวะยิงใส่แบบนี้ลองปักธงดูดิมีใครสนใจเราบ้างเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรแวบๆเมื่อกี้อะไรแวบๆอืม ดูดิ อ่ะ ดูดิจะมาสนใจไหมเออเดี๋ยวผมวันนี้เมื่อกี้นี่ยิงผมนะทุกคนอ้าวไปไหนเลยวะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่ปักธงนะเว้ย ปักธงนะเว้ยเออนี่ไงมาแล้วทุกคน <laughs> มาแล้ววะทุกคนเฮ้ยมาแล้ววะ มีปะ สนใจยังเออสนใจได้ยังเฮ้ย สนใจได้ยังเฮ้ยโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมเฮ้ย <laughs> มายืนเฉยๆก็มีคาบุกิมาย่อให้ว่ะทุกคน เฮ้ยย่อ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 เฮ้ยคนนี้แต่งตัวไก่มาเหมือนผมไหมเนี่ยเฮ้ยคันได้อยู่นะแต่ว่าไม่ได้เติมนะครับผมทุกคนนี่ย่อย่อย่อเออนี่ผมก็ย่อให้ผมว่ะ เขาย่อดิย่อดิเฮ้ยย่อ ดูดิคนสวยมาเขาก็ไม่ตามนะทุกคนหรือว่าเขารู้จักผมวะ <laughs> หรือว่าเขาจำไอดีผมได้ว่าเออนี่เขาย่อให้นะครับผมทุกคนได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราลองอ่าย่อให้ใครดีวะคนนี้ล่ะ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเธอ ฮัลโหล นี่เราให้หัวใจด้วยนะเราให้หัวใจด้วยนะ <laughs> ดูดีโอ้โหผู้สาวทำไมมาแย่งเราแบบนี้ โอ้ดูดีอุตส่าห์แต่งตัวมาอย่างสวยโอ้โหคาบุกิเล่นฟุตบอลว่ะ คาบุกิเล่นฟุตบอลว่ะนี่ไงนอนเลยนอนเลยตรงนี้ดงผู้บ่าวนะครับผมทุกคน คนนี้แต่งตัวอะไรมาเนี่ย สีดากแน่โอ้เกิน โอ้โหอาร์มเอ๋ยนะครับผมโอ้โหน่าคนนี้น่าจะเป็นสายเติมอยู่นะครับผมทุกคน เฮ้ย ดูดิ เดี๋ยวนะ บอกรักใครได้บ้างวะเนี่ยโอเคนะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวเราอ่าจัดเต้นตานี้เป็นท่าสายฟรีนะทุกคนเราเต้นไปก่อนไก่ เฮ้ย ว่าใครวะ ว่าใครวะตามไปด้วยดีฮัลโหล มา มา อืมอ่ะยืนบนหัวเลย อ้าวเฮ้ยเกือบตกโอ้โหมาปักธงโชว์แล้วกันอืม โอเค ยังไง นี่ขอผิดให้หมดเลย <laughs> ปิดเบื้องหลังให้หมดเลยอืมเอาไง โอ้โหไม่มีใครสนใจอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นทุกคน ทำไมท่าปักธงตอนนี้มัน มันไกลยังวะ ฮะขออีกสักทีดิ ขออีกสักทีขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> อ่าโอเคนะครับผมโอเคได้ครับผมถ้าเจอผมก็แบบขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวไปปักให้นะแต่ว่าเป็น ไอ ดี ของ Overzone นะครับผมทุกคนโอเคประมาณนี้ตานี้ก็ห้องนี้ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจแล้วเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็เราเข้ามาอีกห้องนึงแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมลองย่อใส่คนนี้ดูดิ โลโลโล เฮ้ย คนนี้ก็ได้วะ <laughs> คนนี้ดีกว่านะครับผมทุกคนเฮ้ยคนนี้เขามาสองคนผัวเมียหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยเราไม่ยุ่งดีกว่านะครับผมคนที่มากับแฟนนะทุกคนเฮ้ยนี่นี่นี่ดงไก่ต้องแต่งตัวแบบนี้มั้ยเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โหอันนี้ในไก่ของจริงนะผมว่านะครับผมนี่เฮ้ยเรามาอยู่ในดงไก่กันดีกว่านะตรงนู้นเขาโหดนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราลองปลอมเป็นไก่แบบปักธงอะไรอย่างนี้ดูดิลองปักปักดูนะครับผมทุกคนว่ามีใครมาสนใจอะไรหรือเปล่านะครับผมตั้งตรงไว้แบบนั้นอยู่ดิ เฮ้ย เฮ้ยเขาจะรู้ไหมเขาจะรู้ไหม ฮัลโหล ดูดิเขาคิดว่าคนนู้นปักนะผมว่าทุกคนแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยก็คือผมนะดูนะดูให้เต็มตา ดูให้เต็มตา <laughs> ดูให้เต็มตาดูให้เต็มตาครับน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆก็ดูเอานะครับผมว่าแถวนี้ใครยังไม่เอาดีกว่าเอคีมันกระจอกเกินนี้บูย่าท่าสุดแรโอ้โหห้องนี้มันจะมีความสนใจเยอะนะครับสำหรับธงของเรานะครับผมห้องอื่นเนี่ยไม่สนใจเลยลองปักอีกทีนึงนะครับผมปุ๊บนี่โอ้โหแล้วก็แบบนี่ขอไปหน่อยละกันดูเป็นว่าห้องนี้จะมีคนมุงเยอะกว่าปกตินะครับโอ้โหดูดิหัวเราะใส่อะไรยังไงอะไรอ๋อขอเต้นโชว์สายฟรีก็แล้วกันนะครับผม โอเค ว้าวคนดังอืมยุ่นเหลา โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับห้องนี้ทุกคนดูดิมีคนมามุงเต็มเลยห้องนี้นะผมไม่เหมือนห้องเมื่อกี้เลยนะผมไม่มีใครสนใจเลยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมในห้องนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปห้องต่อไปกันดีกว่านะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอปักทิ้งไว้หนึ่งทีโอเคไปก่อนเด้อโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวลองย่อใส่ดูดินี่นี่นอนคู่กับตัวนี้เลย <laughs> นอนคู่กับคนนี้เลยนะครับผมทุกคนนี่โอ้โหเขาไม่รังเกียจไม่วิ่งหนีแล้ววะ เออลองย่อดูดิฮัลโหล ฮัลโหล นายฮัลโหลโอ้โห นี่นี่ย่อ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 เออนี่ครับผมเขายังย่อใส่อ่ะเออก็คิดเอานะโอเคเฮ้ยมีผู้สาวนี่โอ้โหมีรองเท้านี้ด้วยวะทุกคนลองตีนหมีไหมเออนะผมนี่เขาย่อให้ด้วยนะครับผมนี่เฮ้ยเขาชื่ออะไรวะโอ้โหอ่านไม่ออกวะดีสตาร์ทอะไรวะทุกคนโอ้โหใครมาเล่นพลุเนี่ยทุกคนโอ้โหลองปักตรงวันนี้ดูดิก็มีอ้าว โอ้โหร่วง อะไร ทำไม ทำไมถึงร่วง เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโอ้โหกาจะปะกาจะปักธงบนอากาศสักหน่อยอือหือดูดิ โอ้โห เนี่ยผมอืม ก็แบบโอ้ห้องนี้ก็เจออีกแล้ว <laughs> เอฟ ซี เก้ามี เอฟ ซี ด้วย มี เอฟ ซี ด้วยนี่ให้หัวใจไงโอ้โหคือแบบก็เจอ เอฟ ซี ครับดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะถ่ายรูปนะครับผมยีดคนดังส่วนผมเล่นได้ไหม <laughs> คนนี้แบบมาเล่นนานอย่างวะเนี่ยคนนี้เอาเฮ้ยเนี่ยผมมาถ่ายได้ทุกคนถ้าแบบเจอ ไอ ดี โอเวอร์โซนมาปักตรงแล้วก็แต่งตัวไก่แบบนี้ก็คือไม่ต้องตกใจนะว่าใครนะผมก็คือผมเองนะเออนะครับผมเช่าตรง <laughs> เออผมเช่าธง นี่ครับผมโอเคประมาณนี้นะผมห้องนี้ก็มีคนรู้จักเยอะนะครับโอ้โหไอเจมันก็ดังเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหคนดังล้าน sub อ่ะเออนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนก็โอ้โหดูดิมีแต่คนขอถ่ายรูปก็คือแบบอืมก็ได้อยู่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมดูเหมือนว่าวันนี้เราไม่เจออะไรเลยนะครับผมมีแต่แต่ว่าเรามาเจอไอ้คนที่แบบ ด่าเราว่าไก่นะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาห้องนี้นะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองปักธงห้องนี้ห้องสุดท้ายแล้วนะครับผมทุกคนก่อนจะจากลากันไปนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะผมว่าอยากให้ผมไปปักธงอะไรยังไงหรือว่าเล่นอะไรยังไงนะดูดิโอ้โหห้องนี้ไม่มีผู้บ่าวเลยวะมีแต่ผู้สาวนะครับผมทุกคนโอเคห้องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างเยอะนะครับผมแบบว่าตอนนี้เด็กก็น่าจะเลิกเรียนกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองแบบมาเล่นดึกๆแล้วก็ลองจีบผู้ชายดูอะไรแบบนี้นะครับผมทุกคนน่าสนใจไหมหรือถ้าใครอยากให้ทำนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองปักธงดูดีกว่านะครับผมว่าจะมีใครรู้จักธงอันนี้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ย มีใครสนใจมั้งวะ ไม่มีใครสนใจเลยเหรอ ตรงผักอยู่ตั้งอันหนึ่งโอ้ยนั่นไงมีคนมาสนใจคนหนึ่งว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย มาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาเต็มแล้วทุกคน <laughs> มาเต็มแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ดูเหมือนว่าพวกน้องรู้จักตรงหรือเปล่าวะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ